สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันหวยออกวันที่1นะคะ เช้าซื้อหวยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนบ่ายมาเอฟบอนกันต่อนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาแบ่งปันไม้เหมือนเดิมค่ะ ด้านข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ ใครมาด้านหลัง สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอายนะคะ นี่วันนี้น่ารักขึ้นมากเลยนะคะ วันนี้จะช่วยแพ็คบอนหรือเปล่า
ช่วยค่ะ
ช่วยนะคะ <laughs> วันนี้หลายๆท่านนะคะ ที่ถามข่าวน้องอายมานะคะ ตอนนี้น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เก่งขึ้นแล้วนะคะนี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแม่ถ่ายก่อนนะคะได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูหลบไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ เดี๋ยวมาดูไม้กันนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเอฟบอนกันเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฉลองถูกหวยกันต่อนะคะ มาค่ะ มาดูวันนี้ไม้ก็จะเยอะๆหน่อย ก็จะมีราคาตั้งแต่ 50 เหมือนเดิมนะคะ ก็มีไม้เดิมๆนะคะ เหมือนเดิม แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตัวไหน หรือว่าเอาไปปลูกแล้ว <laughs> ตายนะคะ ก็เอฟใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะก็ไม้เนี่ยถ้าใครเอฟไปนะคะ ก็พรรณภาอยากให้อบน้องหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปแล้วไปเลี้ยงไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็อาจจะไม่โตนะคะ น้องอาจจะไม่รอดเนาะ สงสารน้องค่ะ ถ้าไม้เล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ ย้ำนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงเป็นขอให้อบน้องหน่อยแล้วกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูเมื่อเช้านี้นะคะก็ เมื่อเช้านะคะก็เปิดบิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เศรษฐีปีชวดค่ะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปิดไปแล้วนะคะ สวยน่ารักมากค่ะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ที่ปิดไปราคาอยู่ที่ 2,000 บาทค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีปิดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันบ้าง อะไรก่อนดี เดี๋ยวเปิดที่ทรัพย์พูนผลนะคะทรัพย์พูนผลโอ้ยน่ารักน่ารักวันนี้ทรัพย์พูนผลมีหลายต้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กลางแดดนะคะ อยู่ใต้สแลนนี่แหละค่ะไม้ ตอนนี้พรรณภารื้อตู้ออกนะคะ ก็เอาน้องมาวางไว้ตรงเนี้ย แต่เดี๋ยวเฮียจะทำตู้ให้ใหม่ แต่ตอนนี้ก็คือ เฮียทำการล้างตู้ไปก่อนนะคะรื้อหมดเลยค่ะปรับ ดินปรับอะไรด้วยนะคะ ก็ปรับทำเป็นช่องทางเดินแล้วก็ปรับแล้วก็จะเอาตู้มาวางตรงกลาง แต่พรรณภาก็วันนี้ก็เอาไม้มาลงก่อนนะคะ เอาออกจากตู้ก็มาลงก่อน ค่ะมาดูต้นแรกเลยจะเป็นทรัพย์พูนผลนะคะทรัพย์พูนผล หน้าตาด่างสวยอย่างนี้นะคะนี่ ราคาอยู่ที่ต้นละ300บาทนะคะ300วันนี้เอามาแบ่งปันที่ราคา300ด่างสวยๆมานะคะ นี่นะคะ ด่างมาแล้วสวยด้วยนะคะต้นละ300ต้นที่2แล้วก็ต้นที่3มาใบสุดท้ายนี่เปิดมาสีสวยเชียนี่ น้องติดด่างมาตั้งแต่ใบที่2นะคะใบเบี้ยเขาจะเป็นเขียวๆมาแล้วก็ เริ่มมานี่เขาจะกัดมาแล้วก็ใบล่าสุดนี่เลยสวยสีสวยมากฟอร์มสวยนะคะวันนี้ฟอร์มสวยมากเลยสำหรับทรัพย์พูนผลค่ะราคาอยู่ที่300บาท ต้นที่5นี่คือต้นที่5นะคะนี่ต้นที่5ก็สวยนี่ต้นที่6ต้นที่6ด่างมาต้นที่7นะคะนี่ วันนี้มีฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะ7ต้นนะคะ7ต้นราคาอยู่ที่300บาทค่ะ ต้นนี้นะคะน้องโตขึ้นค่ะน้องโตแต่ก็เริ่มเปิดมาแล้ว ต้นนี้นะคะราคาอยู่ที่200บาทค่ะ200นะคะสำหรับต้นนี้ คือบอนด่างเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเขาถ้าเขาแก่มาเขาก็ด่างนะคะบอนด่างเนี่ยทรัพย์พูนผลเนี่ยเป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่สวยเหมือนกันเขาจะออกชมพูสวยต้นนี้ติดด่างมานะคะนี่ ติดด่างมานะไม่ใช่เขาไม่ด่างนะคะนี่ยังไงเขาก็ด่างค่ะ ด่างมาอย่างนี้นะคะราคาอยู่ที่200บาทนะคะนี่อันนี้ด่างมาติดด่างมานะคะเดี๋ยวเขาก็มาเปิดอีกรอบนะคะราคาอยู่ที่200ส่วน ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะติดมานะคะเห็นไหม ราคา200ค่ะ โอเคสำหรับทรัพย์พูนผลนะคะมีราคาที่300บาทก็คือเขาด่างสวยแล้วแล้วก็จะมีราคา200ที่เป็นด่างนิดๆนะคะติดด่างมานะคะ มาเสร็จถัดมานะคะ เป็นรัตนรุ่งโรจน์ค่ะ เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะคะราคาอยู่ที่250บาทค่ะ รัตนรุ่งโรจน์นะคะมีอยู่ต้นเดียวราคาอยู่ที่250บาท ใครยังไม่ได้โวนะคะโวเคโนโวคาโนนะคะ โวนะคะเปิดมาสวยๆอย่างนี้นะคะใบใหม่กำลังจะกลางนะคะมาสวยแล้วนะคะนี่ กระถาง4นิ้วนะคะย้ำกระถาง4นิ้วนะคะราคาอยู่ที่ ต้นนี้นะคะต้นโตนะคะต้นโตราคาอยู่ที่600บาทค่ะโวนะคะ600บาท มาต้นนี้บ้าง ต้นนี้ก็สวยนะคะ แต่เล็กเล็กกว่าต้นเมื่อกี้จะเห็นได้นะคะ ว่าต้นเล็ก สวยเหมือนกันโบต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ500นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองนะคะ ราคาอยู่ที่500เช่นกัน ลมบ้านพรรณภาลมแรงมากนะคะ เป็นช่องลมอ่ะ เป็นช่องลม ใครที่ยังไม่ได้รักเอยนะคะ มาดูรักเอยกัน เป็นบอนอีกหนึ่งต้นที่พรรณภาชอบมากนะคะ เพราะว่าสีสันเขาเนี่ยแบบเป็นเหมือนศิลปะนะคะ เป็นเหมือนศิลปะสวยมากนะคะ ถ้ามีเหลืองเข้ามาใบนี้น้องยังไม่ติดเหลืองมานะคะ ถ้าติดเหลืองมาแล้วจะสวยมาก เหมือนศิลปะพรรณภาชอบนะคะ ต้นนี้เปิดราคาอยู่ที่250 บาทนะคะ 250 บาท ใครนะคะอยากได้ทรัพย์พูนผล <laughs> เฮียเอามาแบ่งเหมือนกันทรัพย์พูนผลอะไรของ ที่เขายังไม่ด่างนะคะ ก็เฮียบอกรอลุ้นด่าง มีนะคะ ใครอยากได้ก็ทักได้นะคะ ไม่เปิดมา แต่พรรณภาอยากเก็บมากกว่านะคะ อยากเก็บไว้มากกว่าให้เขาเปิดมาแล้วค่อยเอามาแบ่งปันนะคะ แต่ใครอยากเอาไปลุ้นก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวพรรณภาแบ่งให้ที่เอาไปลุ้นเอานะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ50 บาทอ่ะพรรณภาแบ่งให้ใครจะเอาไปลุ้นนะคะ50 บาท มีทรัพย์พนมนะคะทรัพย์พนมค่ะมีออกมาแบ่งปันบ้างแล้วนะคะ ต้นเท่านี้นะ กระถาง4 นิ้วราคาอยู่ที่100 บาท แล้วก็จะมี นายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชน เป็นกระถาง5 นิ้วนะคะ เป็นกระถาง5 นิ้ว ก็ราคาอยู่ที่150 บาท แล้วก็จะมีเทพเทวฤทธิ์ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เทพเทวฤทธิ์ก็150 บาท กระถาง4 นิ้วนะคะ วันนี้ สวยนะคะ นี่ สวยๆเนี่ย เทพเทวฤทธิ์นะคะ150 บาท ฟอร์มสวยๆเลย แล้วก็จะมีธาตุบางแก้ว ใครยังไม่มีธาตุบางแก้วนะคะ กระถาง4 นิ้วน้องมีประมาณ 3-4 ใบนะคะ ก็ราคา100 บาทเช่นกัน มนสวรรค์นะคะ มนสวรรค์ ราคาอยู่ที่50 บาทค่ะ มนสวรรค์50 บาท สวยๆไปเลย แล้ววันนี้นะคะ ก็จะมีชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปมาแบ่งปันค่ะ เนี่ยค่ะ ชมพูทวีป ชุดนี้นะคะจะด่างน้อยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชมพูทวีปที่ด่างน้อย วันนี้พรรณภา แบ่งที่ราคา 50 บาทค่ะ 50 บาททุกต้นเลยนะคะ ย้ำ 50 บาท แต่ถ้าเราไปเลี้ยงแล้ว เดี๋ยวเขาออกมาเขาก็จะเริ่มเยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหมต้นนี้นะคะ ต้นเนี้ย เขาเริ่มสวยมาแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรพรรณภาแบ่งปันนะคะ ราคา 50 บาท เอาน้องไปเลี้ยงได้เลย แล้วก็จะมีหมอสีน้อย 100 มี ราศีพฤษภนะคะ4ใบราคา100 บาทเช่นกัน แล้วก็มีปราสาททองนะคะ เป็นบอนที่สายประกวดก็ราคาอยู่ที่100 บาทเหมือนกันค่ะ ใครนะคะจะเอาน้องไป อบไปอะไรก็100 บาท แล้วก็จะมี นางสุชาดานะคะ สุชาดา100 บาทเหมือนกันค่ะ สุชาดา มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็น ไก่อะไรสักอย่าง <laughs> เฮีย เดี๋ยวนะคะ เป็นลูกไม้นะคะเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ทรัพย์พูนผล ทรัพย์พูนผล ไม่ด่างและต้นโตก็ต้องเลี้ยงลุ้นไปนะคะ เลี้ยงลุ้นไป ค่ะ แล้วก็จะมีเพชรเจ็ดสีนะคะ ต้นนี้ราคา100 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสี100 บาท โวโวค่ะโวคาโนโวเคโนนะคะลุ้นลุ้นค่ะ ต้นนี้200นะคะลุ้น ลุ้นเอาไปลุ้นเลยอุ้ย แดงอยู่นะคะ แต่ว่าสีเขาถ้าเขาไม่เปิดมาแดงๆนะคะเขาก็จะสีน้ำตาลเข้มเขาก็จะสวยอีกนะคะ แล้วก็จะมีเป็น สีประภัสสรนะคะ สีสุภัสสรราคา100 บาท แล้วก็จะมี องค์หญิงทอฝันนะคะ100 บาท ป้ายมาอยู่นะนี่ค่ะ100 บาทป้ายมาอยู่ อาจจะต้นเล็กต้นใหญ่บ้างแต่ราคาเดียวกันไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็จะมีตุ๊กแก่ ตุ๊กแก ตุ๊กแกสวยมาแล้ว ราคา150ค่ะ ตุ๊กแก นายทองเหม็นต้นนี้ก็150แล้วก็จะมี อะไรอะ อสงไขยกระถาง6นิ้วนะคะอสงไขยกระถาง6นิ้ว ราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ300 บาทอสงไขย มาดูนะคะโวนะคะ ต้นโต ที่พรรณภาเปิดไปราคา 2,000 วันนี้น้องกลางใบใหม่มาอีกแล้วสีแจ่มมากค่ะ อันนี้เป็นรักเอยนะคะ ที่พรรณภาชอบรักเอยเพราะว่าเขามีเหลืองมีแดงมีเขียวมาแล้วเขาจะเป็นเหมือนศิลปะแบบเนี้ยพรรณภาชอบค่ะ ต้นนี้พอดีว่าติดจองไปแล้วเป็นไม้หน่อนะคะ เลี้ยงไม้หน่อ ไม่ยอมเปิดมานะคะแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาใบล่าสุดเปิดมานี่ก็มีคนเอฟไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาเป็น ยอดมงกุฎนะคะราคา100บาทยอดมงกุฎ นี่นะคะยอดมงกุฎ100บาทค่ะ แล้วก็จะมีมหาชัยนะคะนี่มหาชัยต้นนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อค่ะมี5ใบแล้วนี่มหาชัยต้นโตแล้วนะคะน้องเริ่มเป็นสาวแล้วราคาอยู่ที่500บาทค่ะมหาชัย แล้วก็จะมีเดือนกันยานะคะนี่เดือนกันยา4นิ้วนะคะ100บาทมี อันนี้หนุมานหักด่านนะคะ100บาท แล้วก็พรเจ้าสัวนะคะราคา100บาท จะมีมณีสัตบันค่ะ100บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็น ขุนไกร100บาท แล้วก็จะมีนางสุชาดา100บาท แล้วก็จะมี มหาเศรษฐีนะคะ100บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ100บาทค่ะ100บาท แล้วก็จะมี เทพเทวฤทธิ์โอ้ยขอโทษทีค่ะเป็นเทพอักษราพรรณภาพูดผิด เทพอักษราบอนกาบนะคะ100บาทค่ะ มาแล้วก็จะมี เดี๋ยวนะคะมีพันดาว100บาท มี พญานาคราช100บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูพญานาคราช พญานาคราชนี่นะคะต้นโตอย่างนี้นะคะเนี่ย100บาท3ใบอย่างนี้ แล้วก็จะมี ธิดาแม่กอง50บาทค่ะ มีพริกกับเกลือนี่50บาทค่ะ อันนี้เป็น พรเจ้าสัวนะคะ100บาทแล้วก็จะมี หลวงปู่หินค่ะหลวงปู่หินนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเริ่มกัดสีมาแล้ว ต้นโตแล้วด้วยนะคะหลวงปู่หินราคา150บาทค่ะ150ด้านนี้ก็จะเป็น อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะน่าจะเป็น อะไรอะคะทรัพย์พูนผลแต่ไม่ด่างมาเนาะถาดนี้น่าจะเป็นบอนที่ไม่ด่างแล้วก็จะมีนางรากสดที่แบบว่าไม่ด่าง <laughs> เนี่ยเก็บมานะคะ มี นาลีบุรพา101ค่ะ100 บาทนะคะ ไม้วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ รวมๆกันอ่ะวันนี้นะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมเหมาเหมาบ้านละ50จะกี่ต้นก็ค่าส่ง50ปลายทางนะคะจัดส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ จัดส่งรอบวันอาทิตย์นี้นะคะ วันจันทร์ก็เริ่มทยอยถึงแล้วนะคะสำหรับปริมณฑลนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม20นะคะใครรับปลายทางก็บวกเพิ่ม20ต้นทางที่ส่งนะคะคือกรุงเทพมหานครพรรณภาอยู่เขตทวีวัฒนานะคะ ใกล้ๆกับสนามหลวง2ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไม้ก็มีมาแบ่งปันเท่านี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีไลน์พรรณภานะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0898822745 ค่ะแอดไลน์ไว้ได้เลยถ้าวันนี้ยังไม่ซื้อนะคะก็วันหลังก็ได้หรือว่าจะจองไว้ก่อนนะคะ ก็ได้นะคะทักมาได้ ก็วันนี้ เดี๋ยวเรา ไปลุ้นหวยกันตอนเย็นนะคะพรรณภาขออวยพรให้ FC พรรณภาทุกท่านนะคะถูกหวยกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะช่วงเย็นถูกหวยแล้วก็อย่าลืมมา F บอลกันต่อนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ